โอเคครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาชม วิดีโอ Khmerspeak Thai ตอนนี้มาอยู่ตรงถนนเขาเรียกถนน 60 เป็นถนนติดกับ angkor wat แถวแถว angkor wat ของประเทศกัมพูชา ก็จะมี ข้าวของกินผลไม้ ของใช้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้เยอะ ส่วนมากชาวกัมพูชาเขาก็จะออกมาเดินเล่น ออกมาหาซื้อของกินหา แถวแถวนี้นะครับเขาเรียกถนน 60 ถ้าพี่น้องคนไทยมาก็ อย่าลืมแวะมา หาของกินที่นี่เยอะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรกินบ้าง ตอนนี้เรามาถึงวงเวียน ตรงไปก็จะถึงตลาด 60 แล้ว ก็คล้ายๆตลาดนัดของไทยครับ ตลาดนัด
ផ្លែឈើ
โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงที่ ตลาดสด 60 แล้ว ก็ กำลังหาอะไรทานกันครับ เดี๋ยวไปดูของกินที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ ของแปลกๆ อันนี้คือของกินของกัมพูชา ก็มีขนมจีน กระมองไงกระมองโอน มีขนมจีน อันนี้ไข่ อะไร ไข่ข้าว อันนี้ บัญแชว อันนี้น้ำกรุ นี่สังวะ โอเค ก็บรรยากาศก็สบายๆครับ สบายๆ น่ากินครับ น่ากิน เขาจะขายเป็นชุดครับ ขายเป็นชุด ตรงนี้เขาขายเป็นชุด ชุดละ12,000 12,000 เรียล ก็ประมาณ 120 บาท นี่คือน้ำยา โอเค
បងសាយសិនណាបង ខាសង្វាក់នឹងប្រុសបង
โอเคครับ
ไอ้เรื่องจังจะมาเราไปปลาอยากเอาตักเลี้ยง
นี่ก็คือ ขนมหวานที่กัมพูชา
อันนี้พริกนะคะพ
ก็ เราจะกินขนมจีน
ริกสดเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มหวาน
จิ้มกับขนมจีน
อันนี้เราผสม ก่อน อันนี้ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำนะคะน้ำ เป็นใบตองห่อน้ำนะคะ ตัวน้ำมันจะอยู่ข้างในอันนี้เขายางสุกแล้วนะคะยางสุกแล้วเราจะกินยังไงอ่ะ กินให้อร่อย กินให้อร่อยแล้วมีผักด้วย เขากินกับผักนะคะอันนี้ผัก ใส่ผัก แล้วใส่ผักอะไรก็ได้นะคะที่เราชอบที่เราแบบ อยากกินนะคะอันนี้ใส่แบบนี้นะคะ แล้วอาหารแบบนี้เขาไม่ใช้ช้อนนะใช้มือ แล้วก็ใส่ขนมจีน นะคะ โอเค ใส่เรียบร้อยแล้ว
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 네 심장은 paradise. You're beautiful girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마 girl, can't you see? 내 눈엔 늘 완벽해. Won't you call me when you get this? Yeah. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money.
Yeah. 네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강. 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야. 우리 생긴다면 같이 하자 다야. 나의 주변인에게 넌 항상 I don't give a I don't give a 너의 주변인에게 난 항상 I don't give a I don't give a.
너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람. 내가 어때 같은 그런 질문하면 난 항상 너에게 I don't give a
อันนี้ก็คือไข่
I don't give a I don't give a
เขาเรียก
Won't you call me when you get this?
ไข่เผา ครับ ก็คือไข่
Yeah. 못나도 내겐 이뻐.
เดี๋ยว ลองชิมดูว่าอร่อยไหมครับ
Yeah.
น่ากินน่ากินมาก
뭘 해도 내겐 이 뻐.
น่ากิน ครับ
Yeah.
ก็คือของกินพวก นี้ถ้าพี่น้องคนไทยอยากทานก็แวะมาทานได้ที่ถนน60
I want
I want more money,
กัมพูชา
ครับ
못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money.
จิ้ม
Yeah.
เราจะลอง
I want more money, more money, more money. More money, more money, yeah.
ลองดูว่าไม่รู้ว่าจะอร่อยขนาดไหน
More money, more money,
ช่วยกันลองนะคะ อันนี้มันเป็นอาหารของ
yeah.
กัมพูชา
너가 어 떤 표 정에도 절대 평가 하지 않 아.
ชอบมากกับ ไข่นะคะไข่ลูกหรือว่า
거울 안에 너보다 거울 밖의 사람.
ไข่เผา
내가 어때 같은 질문하면 항상 난 I don't give a
못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이 뻐.
ไข่น้ำลาย
Yeah.
โอ้แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah.
ไปได้
อร่อย มันมีความมัน
ฮะ
เปรี้ยวแล้วก็เผ็ดค่ะ มันเป็นความเผ็ดของพริกไทยแล้วก็ไข่ยังไม่สุกอะแบบเดียวคือเขาเรียกว่า แบบมันอะมันพูดไม่ถูกอะค่ะอร่อยมากเลยนะคะ
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때 마다
พริกไทย อันดับแรกก็พริกไทยน้ำจิ้ม
내 기 분은 higher.
แล้วก็ กระเทียมดอง
Girl, what's your desire? 내 심장은
กับพริก
paradise. You're beautiful girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마 girl, can't you see?
ถัดไปแล้ว
내 눈 엔 늘 완벽해.
ก็มะนาวไปหน่อย
Won't you call me when you get this?
มะนาว แซ่บ
Yeah.
못나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐 yeah. I want more money, more money, more money, yeah.
จิ้มเข้าไป
I want more money, more money, more money.
ขยมขยม แล้วก็ตัก
못 나 도 내겐 이뻐 yeah.
ตักแล้วก็ใส่เข้า
뭘 해도 내겐 이뻐 yeah.
ไปแล้วเนี่ย
I want more money, more money, more money, yeah.
โอ้ อร่อยไหม
I want more money, more money, more money.
Yeah. 네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강. 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야. 우리 생긴다면 같이 하자 다야. 나의 주변인에게 넌 항상 I don't give a I don't give a 너의 주변인에게 난 항상 I don't give a I don't give a 너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람. 내가 어때 같은 그런 질문하면 난 항상 너에게 I don't give a I don't give a I don't give a
Won't you call me when you get this? Yeah. 못나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내 겐 이 뻐 yeah.
โอ้นี่อีกอย่าง
I want more money, more money, more money, yeah.
ไข่ข้างทอด
I want more money, more money, more money.
โอเคเรามาดูการกิน
못 나 도 내 겐 이 뻐 yeah.
อาหารของกัมพูชาไข่ข้าวทอด
뭘 해도 내겐 이뻐 yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money. More money, more money, yeah, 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 yeah. More money, more money, yeah.
너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람. 내가 어때 같은 질문하면 항상 난 I don't give a
못나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐 yeah. I want more money, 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 yeah. I want more money, more money, more money. 못나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐 yeah. I want more money, more money, more money, Yeah. I want more money, more money, more money.
โอ้แล้วกวาดแล้วไทยเนี่ย
Yeah. Won't you call me when you get this? Yeah.
อร่อยมาก
도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher.
จะมองผ่านไป
Girl, what's your desire? 네 심장은 paradise.